คือเป็นมะเร็งปากมดลูก คือเริ่มต้นตั้งแต่คลอดลูกแล้วก็ทำหมัน มาทรุดตัวอีกทีอาการปวดท้องทรมานเวียนหัว คลื่นไส้ เลือดออกมาเยอะ ลูกก็เลยพาไปตรวจสุขภาพศูนย์มะเร็งก็เลยบอกว่าป้าเป็นมะเร็งแล้วนะ แล้วป้าก็บอกว่าเป็นก็เป็น ถ้าผ่าตัดให้ป้าก็ผ่าตัดไปเถอะหลังผ่าตัดสองเดือน ก่อนที่จะเจอเซนิตินปวดมดลูก แล้วก็เหนื่อยหอบทานข้าวได้น้อย คือสภาพร่างกายในตอนนั้น คือตัวเองจะเอาชีวิตไม่รอดแล้ว จนบอกลูกบอกว่า ถ้าแม่ตาย ก็ให้เผาที่กรุงเทพนะ ไม่ต้องเอากลับต่างจังหวัด พอมาเจอเซนิตินภายในอาทิตย์เดียว ฟื้นตัวขึ้นได้เลย ทานข้าวได้เยอะ แล้วผมก็ผมก็ดกหนาขึ้น ผิวพรรณดี เซนิติน พลิกชีวิตให้คนใกล้ตายอย่างดิฉัน ให้รอดชีวิตมาได้ทุกวันนี้ คือขอขอบคุณเซนิติน